คนบ้าเทรด Bitcoin up date กราฟวันที่ 1 มิถุนาปี 2025 เมื่อวานนะครับ ย่อมาขึ้นมา 400 จุดเนาะก็หลังจากมาชนแนวรับ 103,440 นะครับ ก็เด้งขึ้นไป เดี๋ยวต้องมาที่ต้องรอดูนะครับ ถ้าหลุดแนวรับ 103,000 เนี่ย อาจจะถึงที่ 93,000 ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกราฟเดือน อันนี้ครบเดือนนะ เข้าเดือนใหม่ กราฟเดือนเป็นยังไง ไปดูแท่งเทียน แท่งเทียนก็เป็นแท่งเขียวนะ แต่ว่าก็ไม่เต็ม ยังไงแอดมินว่ามันไปต่อ แต่ว่าพอเริ่มต้นเดือนอะยังไงมันต้องย่อก่อนนะครับ เพราะนั้นเราต้องจับตาดู time frame day ดีๆ ว่ามันจะย่อถึงแค่ไหน แล้วก็ไปต่อนะครับ เพราะว่าแท่งเงินเนื้อเป็นแท่งเขียว อีกเดือนหนึ่งเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ต่อไปไปดูพอร์ตแอดมินครับ พอร์ตแอดมินตอนนี้ยังบวกอยู่ที่ 152% 17.82 เหรียญ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามคนบ้าเทรด Bitcoin ที่ช่องทาง YouTube และ TikTok จะได้ไม่พลาด EP ถัดไป ขอบคุณครับ